ปีศาจ บ้าบ้าแต่บอกรู้เชื่อเลยว่ามันต้องมีปีศาจเนี่ย วิ่งไอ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 เว้ยโอ้ย
แมวเดน
โคตรมันโคตรมัน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ผิดปกติ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไรอ่ะ
เอาไปโดนได้ไหม
ไอ้ลื่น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 อ้าลื่นลื่นลื่นว่ายลื่นลื่นลื่นผิดปกติ อุ้ยอะไรอ่ะอยากรู้อยากเห็นเข้าไปดีกว่า อ๋อซีมีอะไรกิน เอ้ย ฮะเป็ด เป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตาจะกองแดงมองของในคลองมีหอยปูปลาผิดปกติ มันเรียนกันผิดปกติไหม เอ๊ะมันเหมือนเป็นรูปหน้าคนเลยนะ
เออ
ผิดปกติสิครับพี่รออะไรครับพี่ไปสิครับพี่ เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย ฮะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะแอบกินทำไม เอ๊ะ
เจ๊แอบกินเหรอ
เจ๊แอบกินทำไมอ่ะ ผิดปกติ